เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บของหนึ่งในนักเตะแกนหลักสำคัญของทีมเราที่ได้รับผลกระทบไปแบบเต็มๆจากการแข่งขันในเกมทีมชาติอีกแล้วครับท่าน นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์ห้องเครื่องทีมชาติอาร์เจนตินาที่มีปัญหากล้ามเนื้อตึงเครียดมาตั้งแต่หลังเกมกับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วแต่ยังคงต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาของเขาก่อนจะมีอาการบาดเจ็บซ้ำขึ้นมาที่กล้ามเนื้อระหว่างเกมกับทางทีมชาติชิลีจนเขาต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปในช่วงการแข่งขันครึ่งเวลาหลัง ล่าสุดทางริอเนล สคาโรนีผู้จัดการทีมชาติอาร์เจนตินาก็ออกมาอัปเดตอาการของทางแม็กอาริสเตอร์ว่ามันอาจจะไม่ได้น่าห่วงอะไรมากมายนะเมื่อเขาสามารถกลับมาลงฝึกซ้อมแบบเต็มที่กับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนเกมการแข่งขันนัดต่อไปและเจ้าตัวเองก็มีลุ้นจะถูกส่งลงสนามด้วยซ้ำสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะฟาดแข่งกับทางทีมชาติโคลอมเบียในคืนวันนี้อีกด้วย สภาพทีมโดยรวมของเราถือว่าค่อนข้างจะดูดีเลยนะทุกอย่างมันโอเคมากสคาโรนีกล่าว เราฟื้นฟูสภาพร่างกายกลับมาจากการแข่งขันเมื่อวันก่อนโน้นมันอาจจะยังมีบางคนที่ยังไม่ฟิตเต็มที่หรือได้รับบาดเจ็บไปนิดหน่อย นิโก้ กอนซาเรสยังคงต้องแยกซ้อมเดี่ยวจากเพื่อนร่วมทีมที่เหลือของเขานะแต่สำหรับเคสของทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์นั้นเขาสามารถกลับมาฝึกซ้อมกับคนอื่นๆได้หมดแล้ว เราจะมาคอยติดตามดูพัฒนาการของพวกเขาและเราก็ดูแลพวกเขามาอย่างใกล้ชิดตลอดช่วงสองวันที่ผ่านมาว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วจากนั้นเราจะมาตัดสินใจขั้นสุดท้ายกันอีกทีว่าใครจะได้ลงเล่นสำหรับเกมในวันนี้แล้วเราจะมีรูปแบบการเล่นอย่างไร เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางโดมินิกโซรันกี้อดีตดาวยิงของทีมเรากันบ้าง เมื่อเขาถูกขายออกจากทีมแอนฟิลด์และเลือกย้ายไปอยู่กับทางบอร์นมัธตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า ด้วยสนนราคา สิบเก้า ล้านปอนด์ก่อนที่ในช่วงซัมเมอร์นี้เจ้าตัวจะถูกทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ทุ่มเงินแบบบ้าเลือดถึงระดับ หกสิบห้า ล้านปอนด์คว้าตัวเขาไปเสริมความแข็งแกร่งในแดนหน้า อย่างไรก็ตามตลอดเส้นทางอาชีพของเขานั้นตัวโซรันกี้เองก็ผ่านการลงสนามมาแล้วมากกว่า สองร้อยสี่สิบ นัดทำให้เขามีโอกาสได้เผชิญหน้ากับบรรดากองหลังที่เก่งที่สุดมาแล้วมากมายนับไม่ถ้วน ทว่าระหว่างการให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Sky Sports สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษ เขาก็ได้ถูกนักข่าวยิงคำถามตรงใส่แบบตรงประเด็นเลยว่า ใครกันคือนักเตะที่เจ้าตัวมองว่าเป็นกองหลังที่สามารถรับมือได้ยากที่สุดเท่าที่เขาเคยเผชิญหน้ามา นั่นทำให้ทางโซรันกี้ออกมายอมรับแต่โดยดีเลยว่ามันก็คือตัวของเพื่อนเก่าของเขาอย่างทางฟานไดที่เหนือกว่านักเตะคนอื่นใดทั้งนั้นในตำแหน่งนี้ หากคุณถามผมว่าใครคือกองหลังที่เล่นด้วยยากมากที่สุด ผมก็คงต้องบอกว่าบางทีมันน่าจะเป็นทางเวอร์กิลฟานไดนะ โซรันกี้กล่าว เขาเป็นนักเตะที่มีความพร้อมในทุกๆด้าน เขามีทั้งความสูงตัวสูงใหญ่ และเขาก็ได้เปรียบในเชิงของรูปร่าง เขามีความแข็งแกร่งแต่สามารถเล่นกับบอลได้ดี แถมยังมีความดุดันในเกมการเล่นของเขาอีกด้วย ผมคิดว่าบางทีเขาคงจะเป็นหนึ่งในกองหลังที่เก่งที่สุดในยุคสมัยของเราแล้วล่ะ และบางทีผมก็คงต้องบอกต่อไปอีกด้วยว่านี่น่าจะเป็นปะการังตัวกลางที่คุณเล่นด้วยยากมากที่สุดแล้ว เท่าที่ผมเคยเจอมาตลอดเส้นทางอาชีพของผม ซึ่งผมก็ผ่านการลงเล่นเจอกับทางกองหลังเก่งๆมาแล้วมากมายนับไม่ถ้วน แต่มันไม่มีใครเลยที่เหมือนกับตัวของทางฟานไดนะ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูเรื่องราวของทางอาร์เนอร์สล็อตเทรนเนอร์คนใหม่ของเรา และการทำทีมลิเวอร์พูลของเขากันบ้าง เมื่อเจ้าตัวเข้ามารับงานต่อจากทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และสามารถทำผลงานฮอตฮิตติดลมบนอยู่ในเวลานี้ แต่ล่าสุดทางเจมส์เพียสนักข่าววงในมือหนึ่งของทีมเรา ที่ปัจจุบันกำลังทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของแดนผู้ดี ก็ออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงเลยว่า ทางผู้บริหารของสโมสรมีการลิสต์รายชื่อนักเตะสี่เป้าหมายภายในทีมของเราเอง ที่พวกเขาต้องการจะให้สล็อตเข้ามายกระดับเกมการเล่นของนักเตะเหล่านี้ขึ้นมา หลังจากตัวของนายใหญ่ดัชแมนเองก็ขึ้นชื่อเรื่องการรีดเร้นผลงานจากนักเตะภายในทีมออกมาอยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยที่เขายังคุมทีมเก่าอย่างทางอาเซตอักมาและทางเฟยนูร์ดรอตเทอร์ดัมตามลำดับ สุดท้ายมันก็ดูเหมือนว่าตัวของทางสล็อตจะสามารถทำเป้าหมายนี้ได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่งแล้วกับนักเตะภายในทีมของเราสี่คนดังกล่าวข้างต้น คนแรกเลยก็คืออิบราฮิมาโคนาเต้ที่เขาเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับจอเรลคอนซาไปในช่วงปลายยุคของทางเยอร์เกนคล็อปนะเพียสกล่าว เขาไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่นาทีเดียวในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพันยี่สิบสี่ ตัวของทางสล็อตเองก็มีโอกาสได้พูดคุยกับหลายคนภายในทีม และเขาก็รู้ดีถึงความสามารถในการรับมือกับลูกตั้งเตะของตัวโคนาเต้ อีกทั้งความเร็วของเขายังสามารถใช้รับมือกับเกมสวนกลับได้มีประโยชน์อย่างมาก ด้านโดมินิกโซบอสไลเองเขาก็ใช้การฝึกซ้อนและการบริหารจัดการคนเข้ามาเป็นแรงกระตุ้น ในตอนนี้ดาวเตะทีมชาติฮังการีเลยกลับมาดูแข็งแกร่งกับบทบาทจอมทัพของเขาที่มีการผสมผสานกับการถอยลงมาช่วยเกมรับด้วย แล้วเขาก็ยังสามารถที่จะขับเคลื่อนเกมจากแผงมิดฟิลด์ขึ้นหน้าไป จากนั้นก็มีการป้อนบอลเข้าสู่พื้นที่อันตราย แต่แน่นอนว่าคนที่น่าประทับใจมากที่สุดก็คือไรอันกราเวนแบร์ที่ถูกจับมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับสล็อตให้เขาไปฝึกซ้อมพิเศษกับทางจอห์นนี่ไฮติงกาหลังจากพวกเขาเคยผ่านงานร่วมกันมาตั้งแต่สมัยอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม นั่นทำให้ทางกราเวนแบร์กลายมาเป็นตัวตายตัวแทนที่หมดจดในบทบาทของทางมาร์ตินซูบิเมนดี้ที่พวกเขาพยายามจะเซ็นสัญญาเข้ามาในตอนแรกแต่ถูกตอบปฏิเสธไว้เพื่อที่เขาจะอยู่กับทางเรอัลโซเซียดาดต่อ รายละเอียดสุดท้ายก็คือในตัวของทางลุยดิอาสที่เขาก็มีการพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องและนี่ก็คือคนที่ทางสล็อตเข้ามาดึงพลังแฝงในตัวพวกเขาออกมาให้เห็น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูหนึ่งในประเด็นร้อนที่มีคนตามกันมากที่สุดในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือคดีการละเมิดกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีการกระทำผิดไปมากกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ครั้งต่างกรรมต่างวาระกัน นั่นอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐานจากทางพรีเมียร์ลีกที่ซึ่งพวกเขาก็มีการตั้งคณะกรรมการอิสระขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้เป็นการเฉพาะแต่มันก็ได้มีความล่าช้าออกมาไม่ทันใจแฟนบอลทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันมีกรณีอื่นๆเป็นเคสตัวอย่างที่เดินหน้าไปอย่างรวดเร็ว แม้กระนั้นมันก็มีคำอธิบายออกมาว่าสำหรับคดีของทางซิตี้นั้นมันมีการกระทำความผิดมากกว่าหลายเท่าการดำเนินการใดๆจึงต้องมีความละเอียดรอบคอบและเอกสารที่ต้องใช้พิจารณานั้นมันก็มีเป็นจำนวนมากด้วย แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Liverpool Echo สื่อวงในของทีมเราเองก็ได้ระบุออกมาเลยว่าเรื่องดังกล่าวใกล้จะเข้ามาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้ว เมื่อคณะกรรมการอิสระของพรีเมียร์ลีกได้กำหนดกรอบการไต่สวนคดีนี้ออกมาอย่างชัดเจนหลังจากการรวบรวมพยานหลักฐานใกล้จะเสร็จสิ้น ทั้งนี้พวกเขาจะเริ่มการไต่สวนคดีอย่างเป็นทางการภายในเดือนนี้และกระบวนการไต่สวนดังกล่าวข้างต้นจะกินระยะเวลายาวนานสามเดือนด้วยกันซึ่งหมายความว่าเราจะได้รับรู้ถึงบทลงโทษสุดท้ายของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาเป็นราวช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนหรือช่วงต้นเดือนธันวาคมเป็นอย่างเร็วที่สุด ไหนๆก็พูดถึงคดีการกระทำความผิดละเมิดกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูผลกระทบที่จะตามมาในอนาคตอันไกลกันบ้าง เมื่อทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็มีการลงลึกรายละเอียดในเรื่องนี้ออกมาด้วยเหมือนกันและเกี่ยวข้องโดยตรงกับอนาคตของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานายใหญ่มือทองของพวกเขาที่ก็เป็นคู่ปรับสำคัญในการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทีมของเราตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ทั้งนี้กวาร์ดิโอลาเองก็เหลือสัญญาในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมอีกไม่ถึง สิบสอง เดือนแล้ว ซึ่งผูกมัดเขาถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าทางต้นสังกัดของเขาเองจะมีความพยายามอยากจะให้เจ้าตัวต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป แต่จากสถานการณ์เรื่องบทลงโทษจากกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินที่ใกล้จะรู้ผลเข้ามาในทุกขณะ และมีแนวโน้มจะเป็นไปในทิศทางที่ไม่ดีสำหรับซิตี้ ก็ทำให้ตัวของกวาร์ดิโอลาตัดสินใจอยากจะวางมือจากการคุมทีมนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เพื่อทำให้เขาได้อำลาซิตี้ไปในขณะที่ทีมยังอยู่ในจุดสูงสุด นั่นทำให้ทางฝ่ายบริหารของซิตี้เองมีการหารือกันเป็นการภายใน และเริ่มจะมีการวางแผนล่วงหน้าเผื่ออนาคต หากเกิดกรณีที่ทางกวาร์ดิโอลาอำลาสโมสรไปดังกล่าวข้างต้น แผนการรับมือในเบื้องต้นของพวกเขาก็คือการเตรียมงบประมาณเอาไว้สูงถึงระดับ สามร้อย ล้านปอนด์ให้กับผู้จัดการทีมคนใหม่ได้สร้างทีมของตัวเขาเองขึ้นมา เพื่อเกิดกรณีที่เลวร้ายที่สุดที่ทางกวาร์ดิโอลาไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรจริงๆแล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ